สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องแวคคัมนะครับ เครื่องดูดอากาศของรถยนต์ เครื่องนี้ซื้อมาใหม่เลย เดี๋ยวมาลองดูประสิทธิภาพกัน เป็นเครื่องแวคคัมแบบ ขนาดที่จะไม่ ที่80ลิตรต่อนาทีครับอะไรก็ไป สเปคเครื่องก็ 84 ลิตรนะครับ ต่อนาที เป็นเครื่องแวคคัม เดี๋ยวดูสเปคเครื่องโดยรวมนะครับ นี่ก็ ขนาดวัตต์ 280 วัตต์นะครับ ความสามารถในการ ทำสุญญากาศ 150 ไมครอนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูประสิทธิภาพว่า จะทำได้กี่ไมครอน ว่า มีน้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องแว็ก ขวด ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี้ น้ำหนัก ก็ประมาณ 5 กิโลได้ 6 กิโล เดี๋ยวเรามาลอง อันดับแรก เติมน้ำมันคอมก่อนนะครับ น้ำมันคอมที่เขาแถมมา แล้วก็ฝา ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูประสิทธิภาพกัน ปิด อุปกรณ์ที่เราใช้ในการเติมน้ำยานะครับ ก็จะมี เกจสำหรับเติมน้ำยานะครับ นี่ตัวเกจนะ เกจจะประกอบด้วย <coughs> เกจ สเกลทางด้าน low pressure นะครับ แล้วก็สเกลทางด้าน high ครับ มีตัว pop up นะครับ สำหรับใส่กับหัวเติมน้ำยานะ อันนี้เป็นวาล์วสำหรับปิดเปิดนะครับ ด้าน low และด้าน high นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีเติมน้ำยาเขา เติมอย่างไรนะครับ ก็ปิดวาล์ว ทั้งด้าน low และด้าน high ให้เรียบร้อย แล้วก็ หมุน ดูความแน่นของสายทุกจุดนะครับ สายแน่น เสร็จแล้วเราก็ หมุน ตัว pop-up นะครับให้อยู่ในตำแหน่งเปิดก่อนนะครับ เพื่อ ศรของ pop-up เนี่ยจะได้ไม่ไปกดที่ วาล์วนะครับ วาล์วของ ศรของจุดวาล์วบริการนะครับอันนี้เราอยู่ตำแหน่งเปิดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่เข้าไปนะครับ หลังจากใส่เข้าไปแล้ว เราก็ <coughs> หมุนให้อยู่ในตำแหน่งปิดนะครับใส่ด้านไฮเสร็จแล้วก็ใส่ด้านโลต่อนะครับทำเหมือนกันนะครับ เราก็มาเสียบสายทางด้านโล เราใส่ก็ อยากใส่หัวทั้งสองสายนะครับทั้งหลังจากที่เรา ต่อสายทางด้านไฮและด้านโลเข้าที่ระบบแอร์แล้วนะครับ เราก็ นำสายสีเหลืองมาต่อเข้ากับเครื่อง แวคคัมหรือว่าเครื่องทำสุญญากาศนะครับ ครับปลายสาย เสร็จแล้วก็ทำการเปิดเครื่องแวคนะครับ เครื่องแวคก็ ท่อนี้เงียบดีมากเลยนะครับ เราเปิดเครื่องแวคแล้วเราก็มาเปิด วาล์วบริการนะครับ เปิดวาล์วที่ เกจนะครับเกจวัดน้ำยา พอเราเปิดวาล์ว เครื่องแว็กก็จะ ทำสุญญากาศนะครับโดย ดูดอากาศในระบบแอร์นะครับออกไป นะก็จะลงมาที่ 30 หลังจากที่เราทำการแวคคัมหรือว่าทำสุญญากาศให้กับระบบแล้วนะครับตอนนี้เวลาก็ผ่านไป ประมาณ 20 นาทีนะครับ ประมาณเกือบจะ 20 นาทีแล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้ระบบเราก็ ในระบบแอร์ก็จะเป็นสุญญากาศหมดแล้วครับ ก็พร้อมที่จะเติมน้ำยาแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นให้เราทำการปิดวาล์วนะครับ ปิดวาล์ว ปิดที่วาล์วก่อนนะครับ ปิดวาล์วเสร็จแล้วก็ปิดเครื่องแวคคัมนะครับ เครื่องก็ร้อนพอสมควรนะครับ หลังจากปิดเครื่องแวคคัมนะครับ เราก็ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ แล้ว ดูที่เกจนะครับว่า เกจ เข็มเกจนั้น ตีขึ้นหรือเปล่านะครับเมื่อกี้เราทำสุญญากาศเนี่ยเข็มเกจจะวิ่งลงนะครับจะวิ่งลงมาที่ ลบ30นะครับ ก็คือ 30 นิ้วประหลอดนะครับ นี้ถ้าเมื่อเราปิดระบบแล้วถ้าเข็มตีขึ้นนะครับ ถ้าเข็มขยับขึ้นนะครับ ขยับขึ้นมาทางนี้นะครับ แสดงว่าระบบนั้น มีการรั่วนะครับ การรั่วซึม เราจะต้องทำการแก้ไขให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ จึงจะสามารถเติมน้ำยาได้นะ นี้เรา ก็คือปิดไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ เพื่อดูระบบ เมื่อเวลาผ่านไป 5 นาทีนะครับ เราก็พร้อมเติมน้ำยานะครับ วิธีเติมน้ำยานะครับ สายเกจก็ต่อเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตอนแวคคัมก็คือ ทางด้านไฮสีแดงนะครับ เข้ากับ ท่อเล็กนะท่อเส้นเล็กนะครับ ทางด้านโลก็เข้ากับท่อเส้นใหญ่นะครับ สายสีน้ำเงิน เมื่อเราต่อแล้วเราก็ ปิดวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ นำสายทางด้านสีเหลืองนะครับ มาต่อเข้ากับถังน้ำยานะครับ ต่อเข้าถังน้ำยาแล้วก็ เปิดวาล์วถังน้ำยานะครับ เปิดวาล์วเสร็จแล้วก็ทำการ ไล่อากาศที่ค้างอยู่ในสาย จากถังน้ำยามาหาสายเส้นนี้นะครับ โดยการ หมุน เกลียวออกนะครับ จนได้ยินเสียงอากาศออกมานะครับ นิดนึงนะครับแล้วเราก็ปิดนะครับปิดให้แน่นเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็ เปิดนะครับ เปิดวาล์ว ทางด้านฝั่งไฮหรือฝั่งสีแดงนะครับ ค่อยๆเปิดนะครับ ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดวาล์วฝั่งสีแดงนะครับ แล้วก็ดู เข็มนะครับ ให้เข็มขยับขึ้น เข็มจะเริ่มขยับขึ้นนะครับ พอเราเปิดน้ำยาเข้าไปเข็มจะเริ่มขยับขึ้นนะครับ เข็มจะเริ่มขยับขึ้น ขั้นตอนนี้เรายังไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ ยังไม่ต้องติดเครื่องนะครับพักเครื่องไปก่อน ก็ปล่อยให้น้ำยาเข้าไปจนแรงดันในระบบเท่ากับแรงดันในถังน้ำยานะครับ ก็คือ ปล่อยเข้าไปจนเข็มนิ่งนะ ไม่ต้องเปิดวาล์วแรงนะครับ ค่อยๆปล่อยเข้าไป ถ้าเราเปิด ที่แรงจนเกินไปเนี่ย จะทำให้ expansion valve หรือว่าวาล์วของระบบแอร์เสียหายได้นะครับ เปิดทางด้าน high เสร็จแล้วก็เปิดทางด้าน low นะครับ ค่อยๆเปิดเข้าไปให้น้ำยาเข้าไป แรงดันเท่ากับแรงดันในถังนะครับ ตอนนี้แรงดันก็ ในระบบก็เท่ากับในถังแล้วครับก็อยู่ที่ประมาณ80ปอนด์นะครับ จากนั้นเราก็ปิดวาล์วนะครับทั้งสองฝั่งทั้ง ด้าน low และด้าน high นะครับ เสร็จแล้วเราทำการไปสตาร์ทรถนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เปิดสวิตช์พัดลมนะครับ ไปที่ เบอร์แรงสุดนะครับ ความเร็วลมสุดสูงสุดนะครับ เมื่อสักครู่นะครับที่ ตอนที่เรายังไม่สตาร์ทรถเปิดแอร์นะครับ ระดับปริมาณน้ำยานะครับหรือว่าแรงดันภายในระบบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ80ปอนด์นะครับเท่ากับแรงดันในถังนะครับพอเราติดเครื่องเปิดแอร์แล้วนะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะดูด นะครับดูดน้ำยาลงมานะครับ ตอนนี้น้ำยาอยู่ที่ ประมาณ24ปอนด์นะครับ26ปอนด์ เราก็จะทำการเติมน้ำยาเข้าไปนะเพื่อให้น้ำยาได้เต็มระบบนะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทรถเปิดแอร์นะครับเราก็เติมน้ำยาเข้าไปโดย เปิด วาล์วทางด้านฝั่ง low นะครับหรือทางด้านฝั่งสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ ห้ามเปิดฝั่งสีแดงเด็ดขาดนะครับ สีน้ำเงินหรือฝั่ง low นะครับ ก็ค่อยๆเปิดเข้าไปนะครับ โดยระดับน้ำยา ตามมาตรฐานนั้นนะครับก็อยู่ที่ช่วง 30-40 ปอนด์นะครับ ส่วนแรงดันทางด้านฝั่งไฮนะครับ ก็จะอยู่ที่ ช่วงระหว่าง 200-250 ปอนด์นะครับ เมื่อน้ำยาเต็มแล้วนะครับ เราจะเอาเกจ ออกจากระบบยังไงนะครับก็ เมื่อน้ำยาเต็มแล้วเราก็ทำการปิดวาล์วนะครับทั้งด้าน low และด้าน high นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดวาล์ว ที่ถังน้ำยานะครับ และ เสร็จแล้วเรามา ที่หัวเติมนะครับหัวปั๊ม แล้วก็ หมุนทางด้าน high นะครับฝั่งสีแดง หมุน high เปิดนะครับเปิด หัวออกนะครับ ด้าน low ยังไม่ต้องหมุนนะครับ ทางด้าน high หมุนไปทางฝั่งเปิดนะครับฝั่ง open เสร็จแล้ว ในขณะที่คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับขณะคอมเพรสเซอร์ทำงานเราก็ เปิดวาล์วที่เกจนะครับ เปิดวาล์วที่เกจทั้งสองฝั่ง low และ high นะครับ เพื่อให้ คอมเพรสเซอร์นั้นดูดน้ำยาที่ค้างอยู่ในสายนะครับ ออกไปนะครับ เมื่อดูดไปหมดแล้วเราก็ปิดนะครับ ปิดวาล์ว เสร็จแล้วเราก็มาถอดนะครับถอดเกจออกจากระบบ ถอดทางด้าน high นะครับ แล้วก็ ถอดทางด้าน low ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในการเติมน้ำยาแอร์ ความสามารถในการทำความเย็นของ รถโตโยต้านะครับโตโยต้าวีโก้ ว่า สตาร์ทเครื่องแล้วแอร์จะ ทำอุณหภูมิได้ที่เท่าไหร่นะครับ ในรอบเดินเบาเนาะเดี๋ยวเรามาลองวัดกัน อันนี้เป็นเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ มีอุณหภูมิภายนอกภายใน เดี๋ยวเราลองจับดู ลงมา 4.5 แล้วนะครับ คอมยังไม่ตัดเลย